วัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมะกรูด มะกรูด มะกรูด สมุนไพรไทย สาวว่าจะเอามาฝานเป็นแว่น เพื่อเข้าห้องน้ำและก็เข้าห้องนอน จะเอาใส่จานไปวางไว้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ หอมเป็นตาหน่าย ชอบค่ะ ชอบอะไรที่มันธรรมชาติ ชอบอะไรที่มันบ้านๆค่ะ ชอบมากเลย อันนี้พี่แอลให้มา แกไปสวนไหนมาไม่รู้ แกบอกเอาไหมหนู บอกเอาจ้ะ หนูจะเอามาสระผม จริงๆเขาเชื่อมนะพี่น้อง แต่ว่าสาวรินทำไม่เป็นเนาะ ถ้าจะเข้าไปดูในนั้นก็กลัวจะเสียของ คือมันยังมีช่องทางไปได้อยู่ คือสาวาก็เลยจะเอามาฝานเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย ถ้าเป็นแผลแสบจี๊ดเลยพี่น้อง สาวรินโดนไอ้ใบมีด เดี๋ยวนะคะ หอมละมุนค่ะ หอมธรรมชาติจากมะกรูดเนาะค่ะ เนี่ยสาวาก็จะเอาสักสามลูก เอาสักสามลูก สไลด์บางๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะไปเอาเข้าห้องนอน โอ้ โอ้ แม่ แม่ ต้องระวัง สาวรินเป็นคนแบบ ยิ่งกลัวยิ่งเจอ โอ้ย ย่านเป็นแผล โอ้ย ย่านเป็นนั่น โอ้ย ย่านเป็นนี่ ได้เต็มเต็ม เพราะฉะนั้น นี่ลูกที่สองได้จ้ะ ลูกที่สอง อันนี้ห้องพ่อใหญ่นะคะ อันนี้ห้องยัน อันนี้ห้องไมซันนะคะ ของลูกชายนะคะ ลูกชายดิฉันเองนะคะ เนี่ย ฉันจะเอามากองกันก่อน โชว์ความหอมให้พี่น้องดูนะคะ เนี่ย ฉันชอบมากเลยค่ะ มีดคมเด้ค่ะพี่น้อง นี่สองลูกก็ได้บักหลายหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะแบ่งไปเลยในสามลูก ส่วนอีกลูกหนึ่งก็อาจจะเอาไปใส่ห้องน้ำเนาะค่ะ แต่ว่ายามสระผมนี่ อย่าเกาเด้อค่ะพี่น้อง คันเกานี่แสบจี๊ดเลยเด้อค่ะพี่น้อง แสบจี๊ดๆเลยนะ อ่ะ ลูกที่สาม เด็กน้อยเขาเจ้าบ่ค่อยมักดอกกลิ่นโบราณ เขามักแบบ อีหยังก็ล่ะ กลิ่นน้ำหอม กลิ่น โอ้ย หอมชื่นใจ สเปรย์อากาศเป็นงั้นนะเนาะค่ะ เดี๋ยวจะแยกก่อน หอมค่ะ บางทีเขาก็เอามาสกัดทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ แต่คนเขามีความมีฝีมือนะ โทษด้วยค่ะ กระดาษนี่ก็สารพัดใส่ บางคนเขามีฝีมือนะ เขามีความชำนาญการในการเชื่อมนะ ก็น่าทานนะ อ่ะ นี่ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็จะหยิบ สอง สาม สี่ ห้า เป็นไง ห้องละห้าเป็นไง หอมจัง ห้องละห้าดีกว่าเนาะ หอมค่ะ หอม ห้องละห้า One, two, <laughs> three, four, <laughs> five. <laughs> ห่อไว้พี่น้อง ห่อไว้ ได้สองห่อละบัดนี้ ห่อที่สาม เก๊ก หนอ <laughs> ซา สี เก๊ก หนอ ซา สี โง ชิก แม่นบ่ บ่แม่นก็บ่แม่นแค่นั้นแหล้วเนาะค่ะ อ่ะ ไปอีสานก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่อค่ะ Amazing มาก Amazing อันนี้สิไปเข้าห้องน้ำ อันคอลอแคแล <laughs> สิไปเข้าห้องน้ำเนาะค่ะ เหลือหั้นก็สิเอาไว้สระผม เวลาสระผมห้ามเกาเด็ดขาดนะ ถ้าใครแบบเกาแล้วมันจะเป็นแผลเนาะ แต่อันนี้หรือคนที่มีแผลอยู่แล้วนะ ถ้าเอาไปอันสระผมมันก็สิแสบจี๊ดขึ้นมาเลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> มันสิแสบจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเลย อันนี้แพงไว้ซะก่อนเนาะค่ะ แพงไว้ใส่แห่นะคะ มันจะหอมค่ะ ย่างผ่านผู้บ่าวนี่ บึ้ย พี่น้อง กั้งโกบแนมพุ้นแหล้ว สำหรับคนรุ่นเก่าเพิ่นจะหอมอยู่นะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ไม่รู้เขาจะหอมไหมนะ แดนไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ แล้วแต่เลย ว่าสิเอาใส่ถ้วยแก้วจั่งซี้ ย้านพ่อใหญ่เฮ็ดแตก เพราะบางทีบัดดี้วิ่งไปชนก็เป็นไปได้นะ บัดดี้โดดสูงมาก โดดเพียงแอวสาวว่าคนเดียวเนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดา เขาเป็นบ่าวแล้ว เขาเป็นบ่าวแล้ว เขาเก่ง เดี๋ยวนี้เขาเก่ง เก่งกาจซะเหลือเกิน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ เนาะ เอาความหอมมาฝาก คันผู้เพิ่นมีหลายติเนาะ ค่ะ เอามาเชื่อมเนาะ เห็นเขาเชื่อมดอก แต่สาวว่าบ่มีความสามารถด้านเชื่อม เขาเจ้าเชื่อมแล้วเป็นตากิน ตากินพี่น้องจ๋า แต่ว่าของมันหน่อย จนใจผู้สิแบ่ง เอามาเฮ็ดประดิษฐ์ไปทางน้ำหอมน้ำหยัง อันนี้ก็เข้าห้องผู้เฒ่า แล้วก็เข้าห้องผู้สาว แล้วก็เข้าห้องลูกชาย สามห้อง ไปห้องน้ำนำกะปานนั้น ไปก่อนเด้อจ้ะ แม่สาวมะกรูด มะกรูด ไปก่อนนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย